ด่วน ไทยสะเทือนโลก ญี่ปุ่น ตุรกี บราซิล ขอยืดเวลาอยู่ต่อ FIVB ยืนยันดีที่สุดในประวัติศาสตร์ ข่าวใหญ่ที่สั่นสะเทือนทั้งวงการกีฬาและแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลก กำลังถูกพูดถึงอย่างร้อนแรงอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน เมื่อทีมชาติไทยที่ถูกจับตามองอย่างมากในปีนี้ สามารถสร้างปรากฏการณ์ที่ทั่วโลกต้องหันมามอง ไม่เพียงแต่การเล่นที่เต็มไปด้วยพลังใจ ความมุ่งมั่นและเทคนิคที่เหนือความคาดหมายแต่ยังรวมไปถึงภาพลักษณ์ของประเทศที่ถูกยกย่องอย่างสูงในระดับนานาชาติ จนกระทั่งชาติยักษ์ใหญ่แห่งวงการลูกยางทั้งญี่ปุ่น ตุรกีและบราซิลต่างออกปากขอยืดเวลาอยู่ต่อเพื่อใช้ช่วงเวลานี้ศึกษาเรียนรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากทีมไทย ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์การแข่งขัน เมื่อพูดถึงวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ภาพแรกที่หลายคนจดจำได้ก็คือทีมที่เต็มไปด้วยความสามัคคี รอยยิ้มและการเล่นที่สนุกสนาน แต่สิ่งที่หลายชาติทั่วโลกอาจไม่ทันสังเกตคือความก้าวหน้าที่ทีมไทยสร้างขึ้นตลอดหลายปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเชิงแท็กติก การเสริมสร้างร่างกายให้ทัดเทียมกับมหาอำนาจลูกยาง และที่สำคัญที่สุดคือการสร้างเอกลักษณ์การเล่นที่ไม่เหมือนใคร จนกลายเป็น DNA วอลเลย์บอลไทย ที่ทั่วโลกพูดถึงวันนี้เอกลักษณ์นั้นถูกพิสูจน์แล้วว่ามีพลังมากพอจะสะเทือนทั้งวงการ ญี่ปุ่นซึ่งถือว่าเป็นชาติเอเชียที่มีชื่อเสียงในวงการวอลเลย์บอลมาอย่างยาวนาน เคยเป็นทีมที่ถูกยกย่องว่าเป็นต้นแบบแห่งระเบียบวินัยและความแม่นยำสูง แต่เมื่อเจอกับทีมไทยในยุคปัจจุบัน หลายสิ่งหลายอย่างได้เปลี่ยนไป นักวิเคราะห์ญี่ปุ่นถึงกับออกมาชี้ว่าทีมไทยสามารถผสมผสานความเร็ว ความยืดหยุ่นและการเข้าทำที่หลากหลายจนแทบจะกลายเป็นรูปแบบใหม่ของวอลเลย์บอลเอเชียที่ญี่ปุ่นเองก็ต้องเรียนรู้ พวกเขาจึงยื่นคำขอยืดเวลาอยู่ต่อ เพื่อใช้โอกาสนี้ศึกษารายละเอียดอย่างลึกซึ้ง ทั้งในแง่วิธีการฝึกซ้อมและระบบการสร้างนักกีฬาที่ทำให้ทีมไทยก้าวขึ้นมาถึงระดับนี้ ตุรกีซึ่งปัจจุบันครองตำแหน่งทีมอันดับต้นๆของโลกต่างยอมรับตรงกันว่าทีมไทยได้สร้างแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ แม้พวกเขาจะมีนักกีฬาร่างสูงใหญ่ ทรงพลังและเป็นทีมที่หลายชาติยำเกรงแต่เมื่อเผชิญหน้ากับทีมไทยความประทับใจที่ได้กลับไปไม่ใช่เพียงการต่อสู้ในสนาม แต่เป็นการได้เห็นถึงจิตวิญญาณของทีมไทยที่ไม่ยอมแพ้แม้ต้องเจอกับทีมที่แข็งแกร่งกว่า นักข่าวตุรกีถึงกับรายงานว่า ทีมไทยไม่ได้แค่เล่นเพื่อชัยชนะ แต่เล่นเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ และพวกเขากำลังทำได้จริง การขอยืดเวลาอยู่ต่อของตุรกีจึงสะท้อนให้เห็นว่าทีมชาติไทยได้กลายเป็นคู่แข่งที่มีคุณค่า และเป็นครูที่น่าศึกษาในเวลาเดียวกัน บราซิลซึ่งเป็นทีมที่เคยครองแชมป์โลกหลายสมัย มีระบบฝึกซ้อมที่เข้มข้นและเป็นแบบอย่างของหลายชาติในลาตินอเมริกา แต่แม้แต่พวกเขายังต้องยอมรับความจริงใหม่ว่า ทีมไทยได้ก้าวข้ามจากทีมม้ามืด มาเป็นทีมที่ใครก็ประมาทไม่ได้ แล้วสื่อบราซิลพาดหัวข่าวว่า ทีมไทยคือความมหัศจรรย์ที่ไม่เคยมีใครคาดคิด และยังระบุว่าความต่อเนื่องของผลงานไทยในระดับนานาชาติได้สร้างมาตรฐานใหม่ที่น่าทึ่ง การที่บราซิลขอยืดเวลาอยู่ต่อจึงไม่ใช่แค่การเรียนรู้ แต่ยังเป็นการแสดงความเคารพต่อทีมไทยที่ได้เขียนหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับวงการ สิ่งที่ทำให้ FIVB ออกมายืนยันว่านี่คือ ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่ใช่แค่ผลการแข่งขันหรือคะแนนที่ทีมไทยเก็บได้เท่านั้น แต่เป็นเพราะปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมที่ทีมไทยสร้างขึ้น การที่แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกพูดถึงไทยในเชิงบวกอย่างมหาศาล ทั้งในโซเชียลมีเดียและสื่อกระแสหลัก ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางความสนใจ การที่ชาติยักษ์ใหญ่อย่างญี่ปุ่น ตุรกีและบราซิลขอยืดเวลาอยู่ต่อก็เป็นเครื่องยืนยันว่า ทีมไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้ร่วมแข่งขัน แต่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในวงการลูกยาง เมื่อมองย้อนกลับไปเส้นทางการต่อสู้ของทีมชาติไทย จะเห็นได้ว่ามันเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย ตั้งแต่การเริ่มต้นที่ไม่มีทรัพยากรเทียบเท่าประเทศใหญ่ การถูกมองว่าเป็นทีมเล็กในเวทีโลก ไปจนถึงการถูกตั้งคำถามว่าจะสามารถก้าวไปได้ไกลแค่ไหน แต่ทุกครั้งที่ทีมไทยลงสนามคำตอบที่พวกเขามอบให้คือ เราสู้ได้ ความมุ่งมั่นนั้นกลายเป็นแรงขับเคลื่อนให้วงการวอลเลย์บอลไทยเติบโตจนถึงจุดที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน อีกสิ่งที่ทำให้ไทยแตกต่างและเป็นที่ชื่นชมคือการเล่นที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ การโจมตีที่พลิกแพลงการป้องกันที่เหนียวแน่นและการประสานงานที่เหมือนเป็นหนึ่งเดียว ทุกองค์ประกอบนี้ทำให้ไทยไม่ได้อาศัยเพียงร่างกายหรือพละกำลัง แต่ใช้สมองจิตใจและความกลมเกลียวในทีมมาสร้างชัยชนะ จนทำให้ทีมชาติไทยกลายเป็นตัวแทนแห่งความหวังสำหรับประเทศเล็กๆทั่วโลกที่ฝันจะก้าวขึ้นสู่ระดับสูงสุด ในขณะเดียวกันสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้ยังสร้างอิทธิพลต่อเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวไทยอย่างมาก เพราะเมื่อชื่อเสียงทีมชาติไทยถูกยกย่องในเวทีโลก ประเทศไทยก็ได้รับความสนใจในทุกด้าน นักท่องเที่ยวต่างชาติรู้สึกอยากมาสัมผัสบรรยากาศบ้านเกิดของทีมที่สร้างแรงบันดาลใจ ขณะที่ภาคธุรกิจไทยเองก็ได้โอกาสขยายสู่ตลาดใหม่ผ่านความนิยมของกีฬา หากถามว่าเหตุใด FIVB ถึงต้องออกมายืนยันอย่างหนักแน่นว่านี่คือ ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ คำตอบก็คือไม่เคยมีชาติเล็กๆ ชาติใดทำให้ยักษ์ใหญ่แห่งวงการลูกยางต้องยื่นมือขอยืดเวลาอยู่ต่อ เพื่อเรียนรู้จากพวกเขามาก่อน และนี่คือการพลิกโฉมภาพลักษณ์ขององค์การแข่งขันที่เคยเน้นเพียงชัยชนะ มาเป็นการแลกเปลี่ยนและสร้างแรงบันดาลใจร่วมกัน วันนี้คนไทยทุกคนมีสิทธิภาคภูมิใจ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงชัยชนะของทีมวอลเลย์บอลหญิง แต่เป็นชัยชนะของประเทศไทยทั้งประเทศ เสียงเชียร์เสียงปรบมือและกำลังใจจากแฟนๆ ได้รวมกันเป็นพลังสำคัญที่ส่งให้ทีมไทยก้าวขึ้นสู่ระดับที่ไม่เคยมีใครคาดคิด และทำให้ชื่อของไทยถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์โลก อนาคตข้างหน้าของทีมไทยยังมีเส้นทางอีกยาวไกล แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในวันนี้คือการยืนยันว่า ไม่มีสิ่งใดเป็นไปไม่ได้สำหรับคนไทย และไม่ว่าเส้นทางจะยากแค่ไหนทีมชาติไทยก็สามารถสร้างปรากฏการณ์ที่สะเทือนทั้งโลกได้จริง